ไขมันกับน้ำตาลอะไรอันตรายกว่ากัน คือบุ้งทำมา 13 ปีเนาะลดน้ำหนักไดเอทมาดูแลสุขภาพรูปร่างมา 13 ปี บุ้งการันตีจากประสบการณ์ 13 ปีของตัวเองจากการที่มีคนเข้ามาปรึกษา มีคนติดตามเพจหลายหมื่นคน แล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับบุ้งมีนักเรียนเทรนเนี่ยเยอะมากๆ ทุกอย่างต้องใช้เวลาทายกันดูติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ เฉลยนั่นก็คือ
I like to get to know ya so I can show ya. Put a hurtin' on ya like I told ya. Give me all your numbers so I can phone ya. See my hips, big hips, so try. See my butts and my lips don't try. Lost a few pounds in my waist for ya. It's the kind of beat that go rat ta ta.
ไขมันกับน้ำตาลอะไรอันตรายกว่ากัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ผักบุ้งพาเพรียวค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับผักบุ้งด้วยนะคะ คลิปของเราจะออกทุกๆวันตอน 6 โมงเย็นเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่บุ้งนำมาแชร์แล้วก็จะได้สวยหุ่นดีสุขภาพดีไปพร้อมๆกันค่ะบุ้งจะเอาความรู้ที่บุ้งทำเองเนาะแล้วก็ศึกษาอ่านงานวิจัยต่างๆหรือว่าศึกษาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาทำให้เป็นเรื่องง่ายนะคะแล้วก็นำไปปรับใช้ได้ทันทีนั่นเองค่ะวันนี้ที่บุ้งจะมาแชร์ก็คือเรื่องของน้ำตาลกับไขมันเนาะว่าอะไรอันตรายกว่ากันหลายๆคนก็อาจจะพอรู้แล้วแหละว่าอะไรมันอันตรายกว่ากันอาจจะเพิ่งมีเพื่อนๆที่เข้ามาสู่วงการลดน้ำหนักวงการดูแลสุขภาพนะคะก็อาจจะยังสับสนอยู่ว่าอะไรอันตรายกว่ากันในที่นี้อันตรายในที่นี้ของบุ้งเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคแล้วก็เรื่องของความอ้วนเนาะว่าสมมติว่าเรากินอะไรที่มีปริมาณแค่ไหนประมาณไหนถึงจะอันตรายได้มากกว่ากันนั่นเองค่ะจริงๆก็มีงานวิจัยรองรับที่ค่อนข้างเยอะแต่วันนี้บุ้งขออนุญาตอธิบายแบบง่ายๆแล้วกันเนาะก็เราลองทายกันดูติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะเฉลยนั่นก็คือน้ำตาลค่ะน้ำตาลในที่นี้บุ้งขอรวมไปถึงแป้งด้วยนะคะแป้งกับน้ำตาลเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยแป้งก็จะย่อยกลายไปเป็นน้ำตาลอยู่ดีทำไมถึงอันตรายกว่านะคะก็ต้องบอกเลยว่าอย่างพวกน้ำตาลถ้าเรารู้กันอยู่แล้วในเรื่องของเครื่องดื่มอะค่ะในเครื่องดื่มเนี่ยคือรวมไปถึงพวกน้ำผลไม้ด้วยนะน้ำผลไม้คือบุ้งก็เคยทำคลิปนี้เอาไว้คือน้ำผลไม้เนี่ยมันเข้าเลือดเร็วและปริมาณที่เรารับเข้าไปอะค่ะมันค่อนข้างเยอะมากๆฟูบเข้าไปเร็วง่ายอร่อยสะดวก <laughs> คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยพอกินเข้าไปในปริมาณที่เยอะมากๆอะค่ะมันก็ทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นแน่นอนเพราะพอเข้าไปปุ๊บอะค่ะมันก็ มีปริมาณแคลอรี่ที่สูง เนื่องจากพอมันเป็นน้ำตาลเราชอบอยู่แล้ว น้ำตาลเป็นสารเสพติดที่ไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยนะคะ คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความอยากเพิ่มมากขึ้น เกิดความรู้สึกหิว เกิดความรู้สึกต้องการเหมือนสารเสพติดอะคือกินแล้วมันหยุดไม่ได้ เราลองสังเกตสิว่าพวกร้านอาหารหรือว่าเป็นเครื่องดื่มต่างๆที่เขาอยากให้คนติดอะค่ะ เขาจะใช้ความหวานเข้ามาเกี่ยวข้องพอมันมีรสชาติหวานคนก็จะยิ่งชอบ ยิ่งซื้อยิ่งกิน เราจะสังเกตว่าพวกร้านอาหารที่เป็นร้านขนมมันจะขายดีมาก แล้วคนก็สั่งซื้อกันแบบถล่มทลาย เพราะด้วยความหวานนี่แหละค่ะ เสร็จปุ๊บ คราวนี้พอเป็นเรื่องของเป็นน้ำไปอีกเรื่องของขนมอีกกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มเนาะเรื่องของเบาหวานเข้าไป <laughs> คือน้ำตาลปริมาณที่มากแล้วมันถาโถมเข้ามาสู่ร่างกายอะค่ะ เข้าไปปุ๊บน้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งสูงขึ้น อินซูลินก็จะเพิ่มสูงขึ้น พออินซูลินเพิ่มสูงขึ้น ก็ทำให้อินซูลินมีการแบบดื้อเกิดขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องของโรคเบาหวานนั่นเอง แล้วคราวนี้มันก็เป็นเรื่องของแป้งอีกคาร์โบไฮเดรตนะคะ จริงๆคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่ได้ว่าไม่ดี แต่คาร์โบไฮเดรตที่เรากินนะปัจจุบันมักจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านกระบวนการ มีการขัดสีขัดขาวเกิดขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยขนมปังขัดขาวมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ค่ะก็จะไม่มีกากใยและไฟเบอร์ใดๆ ก็คือเป็นแป้งกับน้ำตาลล้วนๆ เป็นเหมือนกับก้อนแป้งน้ำตาล เป็นก้อนพลังงานที่ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆมากนัก มีแค่คาร์โบไฮเดรต ซึ่งจริงๆถามว่าร่างกายเราต้องการไหม ใช่ แต่เราก็ไปเอาจากที่อื่นก็ได้ถูกไหม คาร์โบไฮเดรตมีที่แหล่งดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าการที่เราไปกินก้อนพลังงานเนี้ยมันก็ได้คาร์โบไฮเดรตเรียกว่าไปเต็มๆ แล้วกินเสร็จปุ๊บก็จะเกิดอาการง่วง เกิดอาการง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไปทำไมคะ จิบเครื่องดื่มกาแฟที่ผสมน้ำตาล <laughs> อีก มันก็ติดลูป มันก็วนนะคะ แต่ว่าคราวนี้มาถึงเรื่องของไขมัน แล้วบุ้งบอกว่าไขมันดี มันดีทุกอย่างจริงๆไหม ไม่ใช่นะคะ ไขมันในที่นี้คือไขมันที่เป็นไขมันดีนั่นแหละ อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำมันมะกอกสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะ ถั่วเปลือกแข็ง ปลาแซลมอนนะคะ ชีสแท้ เนยแท้ อันนี้ก็จะเป็นไขมันที่อยู่ในตระกูลดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยไขมันที่ไม่ดีก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นไขมันที่ผ่านกระบวนการ จำพวกไขมันที่เติมไฮโดรเจนเข้าไปอะค่ะ มันจะเป็นพวกน้ำมันปาล์มอะไรพวกนี้ หรือน้ำมันที่ผ่านกระบวนการหรือว่า trans fat ต่างๆ อันนี้คือไขมันที่ไม่ดีเนาะ เราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ เพราะฉะนั้นไขมันที่ดีจริงๆตอนนี้มันมีเยอะมากๆ บุ้งได้ทำคลิปนี้เอาไว้ด้วย สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไขมันดี เราทานไขมันดีเป็นหลักได้เลยนะคะในแต่ละวันก็ adapt คล้ายๆกับคนที่กิน ketogenic diet คนที่กินคีโตอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเน้นการกินไขมันดีเป็นหลักโดยที่ตัดน้ำตาล 100% ส่วนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะได้มาจากผักเนาะสำหรับคนที่กินคีโตไม่เกินวันละ 20 กรัมต่อวันนะคะก็ต้องดูว่าในปัจจุบันเนี้ยค่ะเราเพิ่งเข้ามาลดน้ำหนักเนาะเรากินอะไรมากกว่ากันคือคนไทยเป็นคนที่ติดกินข้าวคือบุ้งไม่ได้บอกว่าข้าวไม่ดีนะแต่เหมือนที่บอกไปว่ามันถูกผ่านกระบวนการเป็นข้าวขัดขาวมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กินข้าวกันเป็นหลักกินขนมปังกันเป็นหลักและกิจวัตรประจำวันของเราทำอะไรนั่งนอนดูทีวี เพราะว่ายิ่งช่วงที่บุ้งอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยเป็นช่วงที่ล็อกดาวน์นะคะคือคนเนี่ยไม่ค่อยได้ออกจากบ้านร้านอาหารก็ปิดด้วยเราก็สั่งมาแล้วเราก็อยู่แค่ในบ้านอย่างมากเราก็เดินอยู่แค่เนี้ยบริเวณไม่เยอะกิจกรรมของเรายิ่งน้อยลงการใช้ activity การใช้พลังงานของเราก็น้อยลงไปด้วยพอน้อยลงไปอีกแต่พลังงานที่เรารับเข้าอะค่ะมันเยอะมากมันถาโถมมากๆก็น้ำหนักตัวมันก็จะเพิ่มมากขึ้นปกติแล้วเนี่ยเรามีพฤติกรรมที่กินแป้งกับน้ำตาลเยอะเกินไปหรือเปล่าและเราอยากจะเริ่มมาดูแลสุขภาพรูปร่างช่วงแรกมันจะฝืนนิดนึงนะคะทุกไดเอททุกวิธีการทุกความเปลี่ยนแปลงมันมีการฝืนซึ่งเป็นเรื่องปกติ ใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์เป็นต้นไปนะคะคืออย่างเก่งเนี่ยบุ้งบอกเลยว่า2อาทิตย์เนี่ยคือเร็วแล้วนะใครทำได้ภายใน2อาทิตย์แรกถือว่าโอเคเร็วแต่โดยปกตินะ standard เลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1เดือนเป็นต้นไปพอ1เดือนคุณเริ่มปรับตัวได้อะค่ะมันก็จะเป็นแบบเป็น loop แล้วเราก็จะเริ่มเป็นวิถีชีวิตเริ่มเป็นชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วอันนี้คือบุ้งทำมา13ปีเนาะลดน้ำหนักไดเอทมาดูแลสุขภาพรูปร่างมา13ปีบุ้งการันตีจากประสบการณ์13ปีของตัวเองจากการที่มีคนเข้ามาปรึกษามีคนติดตามเพจหลายหมื่นคนแล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับบุ้งมีนักเรียนเทรนเนี่ยเยอะมากๆทุกอย่างต้องใช้เวลาบางคนจะขอเข้ามาด้วยเวลาอันแบบสั้นมากขอแบบ1อาทิตย์2อาทิตย์แล้วแบบจะเปลี่ยนตัวเองคือมันทำได้ไหมมันทำได้แต่มันจะต้องมีวินัยแบบมากๆคูณ10คูณ20เข้าไปเลยแล้วก็มันฝืนร่างกายตัวเองคือเราไม่ได้จะเอาร่างกายเราไปแข่งหรือเราไม่ได้จะต้องใช้ร่างกายเพื่อที่จะแบบหักโหมมันขนาดนั้นนะคะคือไม่จำเป็นและสุดท้ายมันจะไม่เกิดความยั่งยืนหรือระยะยาวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบุ้งก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนค่อยๆปรับพฤติกรรมของตัวเองให้ เป็นไลฟ์สไตล์นะเป็นวิถีชีวิตตัวเองมากขึ้นนะคะ ค่อยๆไปด้วยกันค่ะ บุ้งก็จะทำคลิปลงทุกๆวันแบบนี้ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับบุ้งได้นะคะ เดี๋ยวบุ้งก็จะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองนั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลย ใครสนใจเทรนลดไขมันออนไลน์ส่วนตัวหรือคอร์สออนไลน์ต่างๆ ในกลุ่มปิด Facebook ของบุ้งก็สามารถคลิกเข้ามาได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้จะมีลิงก์ Line Official Account แปะอยู่นะคะ หรือว่าจะ Search ID มาได้ตามนี้ได้เลยค่ะ และพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ บุ้งมีคลิปดีๆ รอทุกๆคนอยู่ทุกๆวันนั่นเองค่ะ บ๊ายบาย